วันนี้จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งใบพัดโฮโลแกรมเข้ากับโดมอะคริลิกนะครับ โดมอะคริลิกตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะใช้ได้กับเครื่องโฮโลแกรมรุ่น หกสิบ เซนติเมตร และ หกสิบห้า เซนติเมตร ใช้ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ให้เราทำการ mark ตำแหน่งนะครับ ใช้ปากกาหรือว่าดินสอนะครับ วาด mark เอาไว้ระหว่างอะคริลิกแผ่นล่างกับอะคริลิกแผ่นบนนะครับ เพราะเวลาถอดไปแล้วใส่กลับเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ตรงที่ตำแหน่งเดิม ถ้าเกิดว่าผิดตำแหน่งเนี่ยมันจะใส่ไม่เข้ารูเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมาเริ่มถอดหัวน็อตออกกันเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า ตัวอะคริลิกเนี่ยแต่ละล็อตจะมาหัวไม่เหมือนกัน บางทีจะมาเป็นหัวแบบสี่แฉกปกติ หรือบางทีก็อาจจะเป็นหัวแบบหกแฉกต้องใช้ประแจไขนะครับ อันนี้เป็นแบบประแจไข ก็เริ่มถอดออกได้เลยครับ ครับ เมื่อเอาแผ่นหน้าของอะคริลิกออกไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นแผ่นหลังที่เอาไว้ยึดกับตัวใบพัดโฮโลแกรมจริงๆ ซึ่งตรงกลางของเขาเนี่ยจะเจาะรูเอาไว้ให้ตรงกับด้านหลังของเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ วางพักเอาไว้ก่อนแล้วเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ครับ อันนี้คือเครื่องรุ่น หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ยึดติดกับโดมอะคริลิกที่เราถอดเอาไว้เมื่อกี้ สังเกตว่าด้านหลังนะครับ เขาจะมีรู และปุ่มต่างๆ ที่เจาะเอาไว้เหมือนรูอะคริลิกตรงกลางเมื่อกี้เอาไว้พอดีเป๊ะนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มถอดฝาหลังกันเลย เราต้องถอดน็อตทุกตัวของเขาออกนะครับ แล้วนำไปยึดติดกับฝาอะคริลิก คือเราถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาหลัง ทีนี้เราก็พร้อมที่จะไปยึดติดกับโดมอะคริลิกที่เราถอดเอาไว้เมื่อกี้แล้วนะครับ ครับ กลับมาที่แผ่นอะคริลิกนะครับ ที่เราถอดเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กับเครื่องโฮโลแกรมที่เราถอดฝาหลังเอาไว้แล้วเช่นกัน ทีนี้เราต้องใช้สองคนนะครับ คนหนึ่งคอยจับแผ่นอะคริลิกเอาไว้ อีกคนหนึ่งจับเครื่องโฮโลแกรมเอาไว้นะครับ อันนี้ขออนุญาตพลิกมาจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ซึ่งรูอะคริลิกอย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเขาจะเจาะมาให้พอดีกับด้านหลังของตัวเครื่อง แล้วเราก็ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งของรู นะครับ อาจจะหมุนเล็กน้อยนะครับ ให้เขาเข้ารูทั้งหมด อ่าอันนี้พอเขาเข้าตำแหน่งทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้นำฝาหลังนะครับผม กลับเข้ามาติด เอาไว้ แบบนี้นะครับ และน็อตยึดสี่ตัวด้านบนซ้ายขวาและด้านล่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นใช้น็อตตัวใหม่นะครับทางเราจะส่งไปให้ด้วยนะครับเป็นน็อตที่ยาวกว่าตัวเดิมนะครับ น็อตที่เราไขนะครับไม่ต้องไขให้แน่นมากนะครับแค่พอตึงมืออย่างเดียวนะครับ วิธีเทคนิคก็คือจับ จับไขควงแค่ปลายนิ้วนะครับแล้วไข อย่าไปกำทั้งอันนะครับเดี๋ยวมันแน่นเกิน อันนี้พอติดแผ่นหลังแผ่นใหญ่เสร็จปุ๊บเอาแผ่น ตัวนี้เพลทยึดนะครับมาติดคืนอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้สามารถใช้สกรูตัวเดิมได้เลยนะครับตัวสีดำสั้น เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเพลทอันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังเครื่องเนี่ย เขาเอาไว้ยึดกับผนังไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กหรือว่าผนังปูนนะครับยึดเอาไว้ยิงสกรูเกลียวปล่อยเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวโดมเนี่ย เกี่ยวลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยไม่เห็นขออีกด้านนี้แล้วกัน อ่าอย่างนี้นะครับ เกี่ยวลงไปปุ๊บแล้วเราก็ยึดน็อตเอาไว้ด้านบนไม่ให้เขาไม่ไม่ไม่ให้ใครไปดึงออกได้นะครับ นี่นะครับ ยึดยึดน็อตที่ด้านบนแค่นี้นะครับ อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ มาลองจับดูว่ามีความแข็งแรงยึดติดแน่นไหมนะครับ อันนี้เราจับตัวเครื่องลองเขย่าเขย่าดูนะครับ หรือลองจับตัวอะคริลิกเนี่ยคว่ำเขย่าดูว่าเครื่องเนี่ยมันมีการสั่นอะไรไหม นะครับถ้าไม่มีแน่นหนีก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับก่อนปิดฝาอะคริลิกลงไปเนี่ยเราก็ให้แน่ใจก่อนว่าเราเช็ดลายนิ้วมือด้านในออกจนหมดแล้วนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาออกโดนแดดมันจะเห็นลายนิ้วมือด้านในได้นะครับแล้วตอนปิดฝากลับลงมาเนี่ยก็อย่าลืม หมุนให้มันตรงตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้ในตอนแรกนะครับไม่งั้นเนี่ยรูตำแหน่งรูมันจะไขไม่ลงนะครับ นี่ครับ ก็ใช้น็อตไขคืนทุกด้านได้เลยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ